อย่าบอกว่า
จากมันก็นะคือห่อนคือเอาแต่นอยับขึ้นมาหมอแค้น
เดี๋ยว เพิ่นน่ะคือบ่ทันได้รำใส่แค้นเจ้าของ
อ่ะ
ว่ามาลำเลย
มามาเอาเสื้อแค้นเดี๋ยวมาล่ำ
ใส่แค้นเพิ่นน่ะมา
แค้นน้ำมาแค่ไหนแค้น แค้นอยู่ใส่แล้วเจ้าไปใส่
น้อยเอาแค้น
ทำได้ไม่ต้องว่า
แนวนึงนะ
ยังวะ
บ่ให้สอน
ได้เมื่อไหร่ยังให้ผ่านเด้อ
มาพี่มานั่งกินเราเป็นเราเอง
แนวกินบ่ได้อยากเรียกอยาก
บอกมันไม่กินมาเลย ยับอยู่หุ่นอยู่หุ่นอยู่หุ่นแยกขึ้นมาเสียหนังเดี๋ยว
เสีย
หยังมากก็ก่อนบอกว่าสิให้สิกินเหล้าบ่มากินบ่ได้ตัวนี้ เดี๋ยวป้าสิให้อันไปกินเหล้าขาว นี่ให้ตะพวกมาล่ำแบ่งเกตกันมึง
เออ
มากินน้ำบ่ได้หมดเลย
ครับโอเคไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ไปเอามาจากไปก่อนนะไอ้ไอ้
เข้ามาสักวัน
เอาไปทีเอามือก่อน
ข้าวที่แบบ
ว่าทุกไปเราไปกิน
บ่ปลาแล้วไทยขาวบ่
มึงจะมาเขากล้องตัดกล้องวันนี้
ไปกินข้าววันนี้เมื่ออาลาดได้ป่ะ
ไม่ตีหนึ่งเจ้าเป็นผู้เบาเอง ต้องรักษาคำเบา
ตีนึงก็สิมาเป่าให้เจ้า
กินน้ำนอนกลับอีกไงไปเรากินน้ำนอนกับเราแต่เราเมื่อวาน
แม่เราเบาเองได้
กินพระเจ้าแก้ว สร้างคนดี
ลูกงานแต่เมื่อตีหนึ่ง
ท่านบ่ได้ท่านบ่ได้แก้ว
ตีละไก่ตีข่อย ไปเสียวเกาไก่เขาคอ
เอาจะเอาจะเป็น
บ่ลำไปยังบ่ไปอยากเขาตี
ยาวเนี่ย
เป็นอย่าง
นั้นเรื่องว่า
คนผมกินเหล้ากิน
การเรื่องเราเรื่องว่าเบี้ยวเรื่อง
เลยมาพี่เลยตัดสินใจเพื่อให้แล้วว่า
เนี่ย คนละกระบอก
เอาบางลายกินก็มูได้นี่กินก็มู
กระโบกหนู
โอ้
กินก็มูอยู่ผุดยายายาขาวมากก็คนละเดน ไอ้แก้วเออกินทั้งนั้นละลูกกินทั้งนั้นละ แล้วมาปลูกต้นไม้ซอยแน่บาทกินล่ะหูจะควบเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยต้นไม้ล้างครับต้นไม้
วันนี้เด็กซื้อมาเจ็ดร้อย
โอ้ว่ะ
ต้นที่ยัง
เดี๋ยวก็เสร็จไปทับผลออกขวดแล้วก็
นี่ซื้อมาเจ็ดร้อยบาทดอกอีหยังดอกอินทนนท์
ได้ต้น
มันเป็นดอกสมันว่าอ้ายนี่ นี่แม่หนูละว่าดอกสมันเขาบอกว่า
ฟังมาล่ำซื้อเรามาฟังมาล่ำมากินฟังมาล่ำปัญหายากได้เจ้าหูบ่
เออ ของฟรีเลยนี่บ่ติ มา น้ำแข็งก็อยู่หน้าตู้ก็มี เอาบานนี่หนูเอาหมอนไออีวันทองกับอีแก้ว
บ่สิล่ำลอง
เออนั่นล่ะลองแล้วหมายเขาว่าเอิ้นชื่อนะ อีแก้วกิริยาใกล้นี่